สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีบักมืดสลัวเลยครับมื้อนี้
<laughs> พี่น้องเบิ่งฟ้า ฟ้ามืดฟ้ามัว
น่ะ
มื้อนี้มาใส่ด่างเนาะพี่ยามด่างเนาะ
หลายหลายมันสิได้บ่บุปลาก็ได้
อยู่หนองกระทุ่มพี่น้องแล้วเบิ่งน้ำในทะเลหน่อย
ใส่อยู่ห้องสองมือบ่ได้ปลาจ้าตัว
น้ำหลายหลายเบิ่งน้ำนี่พี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านคัก
ว่าบ่ย่านดอก ว่า ดักดังวิสอตัวนี้ไหม <laughs> ไปใส่กันน้ำกันเถอะเนาะ
จ้าพี่น้อง
ฮะ
ไปยามด่างมาได้ซ้ำนี่เนาะ
ก็มาครับปากเขามากับท่านออกจากหัวอยู่
ได้ปลานิ่นได้ปลาขาวด่างสองเส้นได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องพอได้กิน
ลูกก็ หอบเสียก็จากจากอยู่
พอได้กินพอสุกก็มาพอดีพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นสิได้หลายอยู่
เออ
ปากตะเพียนยังมีแต่เมียบอกรุ่นพี่เลยแม่
เออพอสุก ปลาตะเพียนใหญ่ตายสองตัว
คือได้ละ
เบิ่ง
อยู่ในหัน
คล้ายๆคือยังปลาโดกัด
จะดูกัน
มันมันแปลงมันก็ตายสันดิ
มันเขาสอด
หูตัวบักใหญ่ดิบ่แม่นเกือบเกือบซ้ำปากกะละมังนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ยสดบ่ได้มั้ง เต้
อ่า
แม่นมันเลี้ยง
ตัวใหญ่ดิสองตัว
มันเป็นรถ
เฮาอั่น กูเอาฉีนไว้ถ้าหมกเด้อ
อันนี้เนาะ
คือแม่นคือแม่นปลาปลาโดกัดคือจั่งใดซั่นเดะ
มื้อนี้เฮาสิต้ม ไปไทย ไปไทยเฮาก็ก้อย
ปกติเอาดูมันกันเลย
นี่พี่น้องได้ปลานิ่นหน่อยสองตัวเฮาสิมาก้อย
แม่น
เนาะ
ใส่ปลาใส่ปลาขาวนำ
อันนี้
ดำออกข้างดำ
อันนี้ปลาปลาสุกหรอกนะ
ปลาคุยล่าม
คือตัวเดียว
ใส่ตัวเดียว
นี่เด้อตัวนึงกันบ่พอ เอาไทยคือเสียว
อืม
เดี๋ยวปากปาก
น้องก็สูบ
ปากปากขาวใส่น้ำหมดเดียว
เอาปลาขาวใส่นำก็ได้คันแม่นบ่อิ่ม
เอาครับ
บ่ได้กินโดนแล้วเด้ก้อยปลา
ก้อยปลานิ่นเด้อ เอาแผงหลังออกเลยเด้อพ่อ
ไม่หยังก่อยได้กัน
ปลานิ่นคือคือใหญ่เร็วแต่ว่าเนาะอยู่ตรงถมแม่ปลา
<laughs> อยู่หนองถมอยู่ห้องบ่มีปลา
แม่น ไปใส่ห้องสองมือบ่ได้ปลาพอหีบ เอาเลี้ยขึ้นมานี่สำหรับตัวเลี้ยเหมือนว่านี่ ลงไปใส่ ไปท้องว่าเจ้าคือมาคำเนี่ยบ่คำจังได้ตัวสีแล้วอยู่ตัวนั้น
หมายใส่ปลา
มองเขาเพียนไปฮอดปั๊ม
อันนี้แล่ได้แล้วพี่น้อง
เนี่ย ว่า
สุกคั่วแล้วแล้วนี่สิเริ่มฟัก
บา ปลานี่ บัด
โอ้ อันนี้หมู่เฮาสิต้มบ่พอสุก
แม่นี่ใส่ต้ม
เออต้ม
หัวมัน
อันห้อยปลานั่นเฮาบ่เอาขี้ออกสิวางได้ล่ะ
เอานะมันคมมำรับ
<laughs>
นั่นละ ครับบ่ผมครับ
มันปลาขาวงามหน่อยปลาตะเพียนหน่อยไหม <laughs>
ผมแสบอยู่ดอกปลาหนองเฮามันปลาหนองธรรมชาติมันบ่คือปลา
เออ
อันปลาเลี้ยงน้ำสาน้ำหยังบ่จังบ่เป็นตาใส่ขี้มัน
เออ เออมันกินหัวอาหารเนาะ
แม่ ปลากินแหนกินหยังเนี่ย
ลาบปลา
ปลากินพืชกินแหนแซ่บอยู่ดอก
ปลานิ่นหน่อยใส่ด่างได้พอเด็กแล้วคาบนี่ล่ะ บ่
บ่ได้ใส่ดิแม่
ถ้าพอสุกละใส่ ได้พอโลบ่
พอบ่แต่ตัวมันบ่ตัวใหญ่มามื้อนี้
<laughs> มันบ่ตก
ตัวใหญ่มันเบิดเหรอ
อ่ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นใส่ใส่มดแดงว่าซั่น
โอ้ว่ามัน
มีแม่บ่เฮือนมีแต่หั้งไผสุก
ว่ามันสิพออยู่ติ ว่ามันสิพอติ
ไปเรียน
เรียน แล่นเลยบัดนี้
พ่อพ่อพ่ออีกห้างหนึ่งนี่อยู่ห้างที่
โอ้หลายอยู่ หลายอยู่
ว่าห้างนี้สิหลายดอก
เอามือสีกๆออก
จังว่ามือมัน
ขอแหน่นเดียวพ่อ
มือบาดว่าติ
ปาดอย่างมัน
โอ้ พ่อใหญ่บ่ทันเบิดอยู่อยู่หั้นเอาใส่อีก พุ่นน่ะอยู่หั้นหลายอยู่สั่นๆๆนะ โอ้ พอหั้งเดียวพอเลย พอบ่ แถมบ่คะนะ
จังน้อยนี่
ใส่เลย
สีกซะเลย โอ
อืม้ จับมือใส่มือพอได้แล้ว
เอาพอสุกเฮ็ดต่อ พอเฮ็ดปอมือบาด เอาหยับออกมาจากหั้น อยากมามาพ้ออั่นมดอั่นแดงไฟซะล่ะ
เนี่ย ต้องเอามือขันเงียนมันร่มป่ะ
เออ
นี่พอดีแล้ว
พอดีเลย
อ๋อบาท
ลืมอันนั้นติบัด
วะไปหันก้อนกับยังงานกับเมาไม่กันดอก
เออ เออ
เอ้ย
มันอยู่ในป่าหญ้าย้านบ่เห็น
อืม
อ่า สิได้ปรุงก้อยจ้าพี่น้อง
เนี่ย ใส่ปาด
หั่นตอนใหญ่เพิ่นว่ามันจั่งยำถูกมันจั่งหอมมันแซ่บแซ่บค่ะ สมัยแต่กี้เราไปช่วยงานหั่นน้อยน้อยฝอยๆเนาะ
โอ้ย ไหว
เดี๋ยวแต่ว่าปากก็ขึ้นมา
<laughs> พากันไปหั่นฝอยๆน้อยน้อยผู้ใดหั่นบ่งามก็ตีกันเดะแต่กี้
อันนี้ ใบบักเบอร์หั่นหั่นห้างก็บ่ได้บัดนี้
อืม
หั่นจะเป็นใหญ่อยู่เนี่ย
ถึงหน่อยกันเด้อ เอา มาแต่ใส่อีกเนาะเพิ่นนี่ก็ได้ ให้กินแล้วดิพากันห้องกันหยังหยอกกันดิบาด
อืม มันใหญ่เดะบัด
เนี่ยเพิ่นก็สิแห่อ้อมศาลาหั่นก็พอ
ใหญ่ก็เหียบกันแล้วบัดนี้
ก็สิแห่อ้อมกูน เอา
ว่านแห่อ้อมปูน
เออ
โอ้ของเสียตัวนี้ ก็ทุกลิ้นบ่บางปานใดดอกครับพี่น้องช่วง โตบางแล้วพะนะว่า
<laughs>
พ่อเปียวข้างหลายหนูอยู่ ฟาร์มเจ้าของก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องมาก็สิบ่
อื ม
มีกินเด้ เนี่ย
ไปเอาแล้วเนาะ บ่เอา เราบ่เอาหาผู้อื่นไปเอาก่อน
ลูกมันเต็มท้องมันนั่นนี่ใคร
โอ้ตาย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 
อืม
มันบ่มีแต่เฮาผู้เดียวเนาะ
แม่น โอ้ พอ พอสุกใส่แหน่แล้ว
ที่
เออ
แต่แน่ได้เกีย
ที่
เออบ่ต้องไปอีกก็ได้ซิมก่อน
จักแล้ว
มันสิไปทางอื่น
ว่าแม่นบ่ทันใส่เนาะ
ใส่แล้ว ลืมบอก
พวน เอาบ่เฮา
ลาบจักมื้อบ่บัดนี้
น้ำลุกคนน่ะ เอาแนวนี้เอาแนวว่าลุกคนกัน
<laughs> ลก เออ ลกยากแท้แท้เดะ
เดี๋ยวว่าหญ้าดอกกัน
เป็ดน้อย
มันอยู่กับเฮาดอกเอายามใดก็ได้
เออ
เฮาก็บ่ต้องลกแล้วฟัดใส่กันเลยแล้วเป็นผักกลับไปเลยแล้ว
<laughs> ว่า
เออ
ตุ่มโตเลยบ่
เด้อ เด้อโตด มาได้แล้วปลาแดกบ่ใส่ดีเนาะ
พ่อใหญ่ฟ้าวใส่อะนะ
พอละปลาพริกผงใส่ไป
บ่ทันใส่
โอ้ยจะย่านจางเถอะจะย่านเข้มเถอะเว้ยย่านแต่มันจางนั่นล่ะ
บ่บ่
เอ้า
โอ้ใส่ข้าวคั่วเข้าไปแล้วหอมห่วยๆอยู่
ใจดีเนาะ แต่น้ำกันกับพี่น้อง เจ้าของแล้วเราก็เจ้าบ่ทันได้มาไกลอยู่ ป๊าดดังก็เจ้าบุระสามถุงปุ๋ยอยู่เนาะ
เจ้าของสองเส้นน่ะ
โอ้ เจ้าบ่ได้ก็เจ้าพยายามใส่ไฟพยายามเลยดิ อืมก้อยคักคักบัดนี้
นี่ล่ะจั่งเอิ้นว่าก้อยพ่อใหญ่ ใส่มดแดง
เออกัดลงไป ก้อยปลานิล แบบบ่เกินปลานิลตัวก้อยนะ ชิมกันนะบัดนี้นะ ฮะ
ว่าสิไปเอาช้อนมาให้นะ อืม เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
พอดีครับครับ
แซ่บเลยแม่นบ่
อืม
โอ้โอ้หอมเปิ้นพ่อใหญ่หอมคัก
เก็บสุกกับสนอบัดนี้เนาะ
ถ้าสร้างเอ็มก็พอแล้วที่อยู่หั่นื
อ ม ต้มปลาโอ้มาเป็นตาขม
ผมสีน้ำปลาแดกครับ
สีน้ำไหม
ผมพอดีแหละ
พี่น้อง อันนี้ต้มปลาโอ้
นี่
เป็นตาแซ่บคัก
อึ๊บอึ๊บอ๋อ
อืม
เบิดทุกอย่าง
จ้ะพี่น้องโอ้ยอันนี้ก้อย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอานี่ออกก่อน มัน ปลาติดตูด
อืม อืมเออ
อันนี้ก้อยใส่หมดแดง
วันนี้ได้ก้อยใส่มดแดงเนาะ
ใส่หมดแดงใส่
หาแนวกินก็ได้กินแต่ละคาบพี่น้อง
ใส่หมดแดงใส่ลูกกอก
อืม มามากินข้าวนำกันจ้า จ้าพี่น้องแนวกินแล้วล่ะจ้า
มาเด้อพี่น้องกันนี่เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยเพิ่นน่ะต้มปลา
ก้อยปลา
แซ่บแซ่บหวานห่วยๆไหมพ่อใหญ่ส้มส้มหวานหวาน
ก้อยปลาสดๆหมดแดงก็สดไตรวยๆ <laughs> เพราะมันกัดดัง
สดจนว่ากัดคนหมดแล้ว
เออ
ก้อยใส่หมดแดงแซ่บๆนี่
นี่ จังๆครับ
ว่า น้ำจังไรก็กินก้อยตรงนี้
รสชาตินิยม
เกิดจาดขาดเกียจังน้อยอ่ะ
เลยมักว่าปีกกินมาปีกเด้อรสแดง นี่
นี่กว่า ชิมน้ำต้มเนี่ยโอ้แซ่บว่ะ
แซ่บ สดบ่วางมือก็แล้วกันล่ะ บ่มีบ่บ่มีสมุนไพรข้างหัวเด้อ
<coughs> ผมบ่ดีเลย
เออ
ปลาหมันไม่ได้ขมซ้ำนี่ล่ะไม่ได้ขมหมอกแซ่บ
มันมันเป็นปลาหนอง
มันตัวน้อยแม่นบ่มันก็เลยขมแซ่บแม่นบ่
ซึ่งมันเป็นปลาหนองธรรมชาติเนี่ยมันหอมแหนหอมนั่นเอง
แม่น ใหญ่เลี้ยวอ่ะ
มันกินแหนกินนั่นมันหอมเนี่ย
ก็เลยไปอั่นไปลอยยามดังอัน พี่น้องกันนั่นล่ะไปยามเบิ่งว่าเพิ่นใส่ด่างจักเส้นนั่นน่ะสิบบ่ถือว่ะ
เออ
เพิ่นอาศัยตัว
อาศัยว่า
เพิ่นอาศัยด่างหลายนู่นนะ
อืมแม่น
เออ แม่น
ด่างเพิ่นสองของปุ๋ยเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นจังได้ปลาพอกิน เพิ่นยี่หน่อยก็ไปเมื่อเช้าเห็นบ่รถซาเล้ง
อืม
แล้วก็ว่าพอได้กินนี่
พอได้กินอยู่แต่ว่าดากหั้งสองเส้นรู้จักว่ามันถูกแล้วสิได้ หาเพิ่มบ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ พอได้เกื้อกันจักหน่อย
เอาอีกสักสองเส้นเลย
ปลามันนี่ถืออยู่อยู่นี่ ห้าเซน
จังน้อยมันเริ่ม
กับสี่เซนห้า
จังน้อยมันเริ่มหนาวไงคือมันล่ะ
กับเจ็ดเซน
เดี๋ยวนี้มันบ่ทันหนาวเนาะ
อากาศพอเย็นสบาย
สองเซนห้าบ่ต้องเว้าถึง เหมือนจังได๋ก็ถืออยู่แล้ว
อืม
อืม มาเด้อครับพี่น้องของสุภูทุกคน แน่นกันมาเด้อยัดกันมาเด้อเพื่อนเด้อ คือว่าน้ำท่วมเทพเนาะบัดนี้เนาะ ท่วมย่ำแรงบัดนี้
ไปปลอมแล้วฟังข่าวว่าน้ำท่วมกรุงเทพพะนะ
เบิ่งข่าวมื้อเช้านี่โอ้ย
เอาละ จังหวัดยังห่วงหัวโคราชเนี่ย
อืม
เออ
เจ้าหนึ่งกันเข้าเกียร์รถผิดมานี่เฮ้ยเนี่ยเขาเจ้าแต่งงานนั่นแล้วเขาเจ้าเลิกพอดี
เมื่อ
เด้อเข้าไปในอัน
แม่นแก้ว่าฮะ
<laughs> โอ้
แก้ไว้เขาไปเก็บตัวกินนี่ซื้อ
เออ
<laughs>
เก็บก็เก็บเขาไปเลิกโพด
โอ้ยเจ้าคนแนวใดเนาะสำหรับ อืม
ฮอดปานนั้นก็สิบ่เหยียบเบรกแน่เนาะ
มันเหยียบประทันหรอบ่มันตกกระมาแล้ว
เหยียบ ว่าว่ารถแล่นเขาตกเข้ามาว่าจักคำเห็นหยังเลยเพิ่นน่ะ
อืม แม่น เราก็เราก็บ่ได้หนีไปไสดอกหนีก็สิหนีบ่ได้แล้วเนาะ
โอ๊ย คนตกใจมันไปบ่ได้เทิงเป็นผู้หญิง
รถก็คันบักใหม่เนาะรถ งามเพียงนี่รถ ประกันเคียให้เบิดล่ะ <laughs> หากประกันนะ
เราก็ว่าสิถอยดอกเราบ่ได้เจตนาซั่นดอก เขาเจียรถผิดว่าซั่นว่าดึกเข้าไปงั้น <laughs> โอ้ยแค่เนี้ยเขาเจ้าเดี๋ยวแล้วเหลือแต่ถ่ายรูปพอนะ ซั่นน่ะยุ่งเลยล่ะ มา ไปจัก บังนี่กันนะ
จะไปเก็บตัวกินคือดอก
เออ
<laughs> ก็น่าเจ็บ <laughs>
ปาดแบบโอ้
เจ้าเมียนของซอยก็เจ้าต้นครับว่า
กินคำหน่อยเด้อ
<coughs> เมียนของซอยงามต้น น้าเมียนของเลยว่าตัว
อืม
มันเขาเกียร์พิษสำนันบ่เป็นอย่างนี้พอ
พอหำทันมาอยู่มันไปใส่เนาะเนาะ
มันเขาเกียร์พิษแบบนั้นมันใกล้อยู่ดิ
นั่นเด้มาล่ะ
มาไปโอ้ยบ่ตายไงตัวเนาะเว้าพ่อรอมาเลยเห็นไหม
เรากินเอาทางเดียว เอาไปเอาอั่นไถมาใส่อีกนั่น
เออมีไปขายบ่
บ่แม่น
มาตนาเลาสิมาไถ
หัวหมู
เลาสิมาไถสวน
ซื้อนำเพิ่น
หน้ากากหมูต้น
สองร้อย
อืม
บัดนี้ไปยืมรถเพิ่นมาไถเพิ่นสิให้ยืมบ่บุนี่
เหยียบเกียร์ผิด
อืม
เข้าร้านใกล้ได้เหยียบเกียร์ผิดไปเหยียบลูกเจ้าของน่ะ
เอาถอยหลัง
ถอยหลัง
โอ้ตายดิ
ถอยหลังตำเด็กน้อยนี่
อืม
อืม อยู่ในวัด
ลูกยืนลูกจะขึ้นรถแม่เอารถออกลูกยืนหาย่างหน้าร้อนพอจะถอยร้อนเข้าเกียร์หน้าตามลูกเจ้าของตาย <coughs> เห็นไหม
ยังจินตนาอยู่
รถจะมือมันเกียร์ออโต้ได้ป่ะ <laughs> มัน
อืม
กดแล้วมันเหยียบถ้าเหลี่ยมมันพุ่งเลยดิ
ที่จริงผมเป็นคนนอนตื่นสวยดิ บัดนี้เป็นคนนอนตื่นดึก ดึกยังนอนเป็ดห้องผมอย่างนี้บ่เนี่ย
ปลุกว่าลูก
โอ้ ย
ตั้งหัวปลา
น้ำต้มปลาน่ะแซ่บคัก
ใบจับพู
ลืมไปเก็บเอาทางนั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เป็นยาขนาดเด้อ ลืมละจะเฝ้าจะเฝ้าบ่ลืมมัน
เอามันออกดอกแล้วมันก็สิแก่ตั่วเราต้องเด็ดบ่ให้มันออกดอกนั่นตั่ว
เห็นแผลหลายๆรถ อืมเห็นแผลน้ำจึงหวบ
มันจะมีน้ำไปไปเบิด มันค่อยได้มั่งพิมพ์แล้ว
อืม
บอกไปเอามาปลูกแต่บอกมั่งนะมันหก ไม่หาเนี่ย
<laughs> ของผมมัน มันใกล้ใกล้หมอเขาพบผมเลยใหญ่นี้ผมลอยใหญ่นี้นี่แพ้บางใหญ่บ้าน
โอ้ที่ ไป มันไปง่ายไป
อืม
เออ
อ่า กินข้าวบัดนี้
มันเขากันมา
ผ่านท้องวาบ ๆ พี่น้อง
อืม
แนวพาแซ่บ
อ่าเชีย
ปอด หน่อยก็สร้างตัวหน่อยเฮาก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกได้กินอยู่
อืม นี่ล่ะพอบ่ได้ค้างถ้วยค้างชาม
อืม
กินเบิดแต่ละคาบ
หาอยู่หากิน
อืม
ต้องก็ว่าเขาก็มีด่างหน่อยแต่มันจะได้กินบ่ล่ะพันว่า
อืม
บ้า
ให้น้องถมป่ามันงามแต่ว่าน้ำใส
ว่าสิ
เทิงมันบ่ตายอืม
ปลากับบ่ตาย
เทิงบ่ตาย
เอาด่างทีบ่บ่ตายจักโตแหม
คณะ บ่บ่ตายกับน้ำใส
อืม
เด้อ พ่อใหญ่เป็นตาขมคักแท้ อืม เป็นจั่งใด
น้ำขุ่น ตาย
นี่แหละเขาว่าคมแสบคือขี่ปะนิน
อืม
ยามขึ้นดินถึงตังถึงตังอยู่ว้าย
ว่าแม่นสิโตบักใหญ่เนาะ
ปลานี่ธรรมชาติ
อืม
ว่าพ่อใหญ่เราได้ปลาใหญ่ติวะ
มันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะเพราะตาด่างเขาก็ซ้ำนี่
อืม
เดี๋ยวหนาแรงจังเบียวแม่มันตัวละสองสามโล
โอ้เจ็ดแดงครึ่งมัน
หึ
เจ็ดแดงครึ่ง
ผู้เพิ่นใส่ด่างสิบเซนนั่นเพิ่นสิได้จักโตบ่น้อเนาะ คันได้ก็สิโตบักใหญ่เดะเนาะ
ได้กับตัวเดียวคุ้มแล้ว
อืม
ที่จริงหมูเมียมันนี่มันบ่ได้ที่ด่างสิบเซน นี่ถ้าสิบหกกับสิบสี่บุญนี้
เออ
ได้ตรงเบอร์ เป็นตรงเบอร์ยี่สิบแปด
อืม ว่าว่าเป็นรถแห่ก็ได้
สนุกสุดเนาะโอ้พอเลยเด้อนี่
ได้หัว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 นี่ไง
มันอ่อนมันอ่อนบ่มันหยัง มันอ่อน นี่มันกินง่ายที่สุด
เป็นปลานิ่น น้ำธรรมชาติ แซ่บอยู่ดอก ปลานิ่นจังหนองอยู่บ้านมันเป็นตะกินเนี่ยผมบ่
อืม
ผมบ่เอาขี้มันออก
อันนั้นบ่มีเนื้อเลยเนาะ
บ่
เราทอดแล้วบ่ บ่เห็นมีเนื้อมีหยัง
มันเป็นย้อนหยังวะติ สถานที่มันแคบ
เทิงมันบ่มีแนวกินบ่มีผู้หว่าน
เว้ยอันนี้นี่
เหยื่อให้กิน
มันบ่เป็นน้ำ <laughs> น้ำได้ที่ขนมผมเนาะมันเป็นน้ำแบบหัวหมอง
เออ แล้วก็บ่มีผู้เอาเหยื่อให้กิน
เห็นบ่น้ำเก่าล้นฝายมันหันหนีมาเลยดิน เหลือแต่น้ำใหม่ดิของสม มันพอปลามันใหญ่คัก เจ้าปลาโดว่ากัด เยันมีแต่บักใหญ่ๆเลย
เสียดายเนาะ เดี๋ยวไปวันสิบ่ทันได้ <laughs> แต่ว่าคัน คันบ่เน่าก็สิบ่ฟูเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปลานี่ ปลากับคนกับสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะถ้ามันบ่เน่ามันสิบ่ฟู
มันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่มันกินไม่
อืม
แม่น
ตัวใหญ่อีหลีเดะ แต่เสียดายคือหยัง
สวบให้ตายสิเนาะ
อืม
มันเบิ่งเดี๋ยว
อ้าว มันสวบแล้ว มันดิ้นหนีแต่มันบ่ทันติ มันก็เลย ได้ตายได้ฟู
โอ้ยมันกัดถึงจุดสำคัญมันเนาะ
ปลา
อืม
ปลาหมูนี่มันมันถือเก็บขี้แนมก็ตายดิลง
อืม
เออ
ปลาขาว
อืม โอ้ แต่เสียดายคัก บ่แม่นตัวน้อย
แต่มัน มันสิใหญ่ปานใด
ไปยามมื้อเช้านะ ยามมื้อเช้ากับกลางนางแล้วเมื่อวานเนาะ จ้าจ้าอยู่รอฟังมื้อเช้านี่มันเล่นแล้วดิสังเกตเบิ่งเล่นเล่นลางเก็ดเส้นแล้วดิ
เออ เออ
ดังบ่เคยขาดทั้งเที่ยข่อยเป็นคนใส่ข่อยจำได้ คิดว่าถือปลาแล้วมาเอาไปกินล่ะ
อืม ไปกินปลาอยู่ด่าง
งั้นเอาไปกินละดังขาดสองหมอง
เศร้าสิน้ำเมฆน้ำแค่ผ่าผ่าไปเว้ยขันแหมันน้ำ
อยู่หม้องท่าแหไปเช้ามัน มันเต้นสุทาสุทาดอยู่
อันนั้นแหมันน้ำก็ดื่มเดียวเมฆร้องวานอยู่
เออ
ว่าน้ำแม่มันมาเห็ดสมเนี่ย
อืม
<coughs>
เว้ย ตัวนี้น้ำเลิกดิวานบ่ได้ดิ
ว่าตัวพุ่นก็ตัวสีนางเมฆก็เลิกคือกัน
อืม คันเลิกบ่มีแหนบ่ใช่ปัญหา
<coughs> เลิก เลิกก็บ่บ่เลิกคอหนองอยู่กูดอก บ่มีหยัง
ถ้าบ่มีแหนบ่เป็นหยังถ้ามีแหนมันรอดออกได้
บ่มี
อืม
ต้องทำแฟนเตือนเลย บ่มีแหนบ่มีหยังนะฮอดดินกักอะ
เออ
แป้งบ่ดับเคียงโลด
แก้วแก้วยืมเฮียว่าแนวสั่นได้หาไฟได้ตัวเนาะ เสียคุ้ยผูกไว้เถอะ
อืม
อยู่สือทาหน้าพอดีไหม
เอกมันคำมันยังเสีย
อืม แซ่บบ่
แบบครับว่า
บ่ได้กินโดนแล้วเดะ
อืมเอากินโดนนี่ก้อยปลาเนาะพ่อ
อืมก้อยปลาบ่ได้กินโดน
อืม
อืม โอ้ วันนี้กล้ากัดเบิดเนาะ กัดเบิดอีหลี <chuckles>
อืม พริกแดงยังเหมือน
นี่แปลก
เอาพ่อใหญ่เรา
บีธรรมชาติก็แซ่บหลายจ้ะปะ
อืม ขมหวานเนาะพ่อสุกเนาะ
เนี่ย
อา แซ่บ
เรื่องเดียวว่าต้องเอาหยังออกเนาะ
อืม
บีปานนี้มันดิมันสิแซ่บตลอด เอิ้นว่าแซ่บหวานเวอร์
<coughs> มันหอมนั่นนั่นดิ หอมแหนหอมหยังนั่นดิมัน มันปลาหอมแหนหอมอะไรมันบ่คือ
เราเสียงกันอยู่ แต่ตัวสองตัวพอได้ไปหลับเนาะได้อยู่
<chuckles>
สูสีเลยป่ะ
เออ
โอ้
นั่น
ตัวเล็ก
อืม อะ พ่อใหญ่เราบัด
โอ้ โอ้
ยังกินทั้งไห้ก็
เออ
มันแปลกเนาะ
แซ่บครับ เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ สิลาพี่ลาน้องไปใส่มาใส่กันก็จัง โบจังบากันเด้อครับหน้ากฐินปีนี้เฮาก็ ลงสิหมดสิหยังนั่นล่ะฟ้าฝนก็ บ่ทันได้ไปปานใด
อืม
ถ้าฝนไปกฐินก็หมดพอดี
จ้ะ
ครับปีนี้ ก็อย่างน้อยเฮาก็สิได้เก็บได้เกี่ยวข้าวจักสิได้น้อยได้หลายจังใดก็จังค่อยเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเด้อครับ ก็สำหรับวันนี้ผมสิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ